สวัสดีครับเพื่อนครับมาพบกันกับช่อง Punkung Graphic อีกแล้วนะครับกราฟิกบ้านๆที่ทุกท่านก็ทำได้ มาวันนี้ เรามาเริ่มกันที่เห็นปกนี้ไหมครับนี่ปกคลิปใหม่นะฮะ การทำ ขอบเงาตัวอักษรให้พุ่งแบบ สาม มิติแบบนี้ทำอย่างไรนะครับวันนี้เราจะใช้โปรแกรม Illustrator ทำนะครับว่าทำแบบนี้ทำยังไงไปดูกันครับเพื่อนครับโอเค ให้เราไปที่โปรแกรม Illustrator แล้วก็เปิด new new file ขึ้นมานะครับปึ๊บ ก็ เลือก เอ สี่ ไว้ก่อนเนาะโอเคกด สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ตัวหนังสือที่เราต้องการทำเอฟเฟกต์เงาพุ่งนะครับอ่าผมก็จะพิมพ์ลงไป ปึ๊บ อ่า ขยายนิดนึง <coughs> ตัวหนังสือมันผอมไปแล้วเราหาฟอนต์ที่มันอ้วนๆดีกว่าเนาะ อ่าแล้วก็จะใช้ฟอนต์นี้ครับ อ่ะพร้อม ปึ๊บอ่ะอ้วนโอเคโอเคเอาชื่อผมแล้วกันเนาะ จากนั้นนะครับพอเรา ได้ ฟอนต์แล้วเราก็ทำการ create outline นะครับให้มันเป็นเวกเตอร์ด้วยการกด Command Shift O หรือ Control Shift O นะครับคีย์ลัด อ่า จากนั้นนะครับให้เพื่อนไปที่ อ่า Appearance นะครับตรงขวามือตรงแถบ เครื่องมือขวามือนะครับถ้าไม่เจอให้ไปที่ Windows นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับหรือว่ากด Shift เอฟ หก เรียกขึ้นมานะครับกดไปหนึ่งที่แล้วเราไปสร้าง stroke ให้มันนะครับกดตรงนี้นะ Add new stroke นะครับปึ๊บ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ stroke มันอยู่ที่อ่าอยู่ข้างบนบนอ่า fill นะครับเราต้อง นำ fill ขึ้นไปอยู่เหนือ stroke นะครับแล้วก็เปลี่ยนสี fill เป็นสีขาว อ่าจากนั้นนะครับ stroke เราก็เปลี่ยนเป็น สี อ่าผมจะเอาสีแดงเนาะ แล้วเราไปสร้างน้ำหนัก stroke กำหนดไปที่สักประมาณ อ่ะสิบห้าแล้วกันนะครับ สิบห้า โอเค จากนั้นให้เรา Copy อ่า Copy ข้อความนี้นะครับ โดยการกด Option หรือ Alternate ค้างไว้ แล้วก็ลากลงมา อย่าลืมกด Shift เพื่อให้มันตรง จากนั้นให้เราย่อมันลงนะฮะ ย่อมันลง มันตรงนะครับ หรือว่าเราจะจัดอะไร อะไรมันก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค จากนั้นเพื่อนไปลด stroke มันลงนิดนึงนะครับ สัก สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นอ่ะ มาเช็คดูว่า มาเช็คดูใน layer นะครับว่า ไอตัวเนี้ยมันอยู่ layer บนหรือ layer ล่างนะมันอยู่ข้างบน เราเอามันลงมาข้างล่างครับเพื่อน ลากมันลงมาเลยนะครับ มันก็อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปสร้าง blend mode อ่าไปสร้าง blend กันนะครับ โดยการ crop เลือกทั้งสองตัวอักษรนี้นะครับ ไปที่ Object มาที่ Blend Blend Option นะครับ ให้เราเลือกที่ตัวตัวกลางนะครับ Specify Step นะครับ กำหนดค่าไปที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบอ่าผมกำหนดไว้แล้ว ปึ๊บ จากนั้นให้เราไป เลือกอีกครั้งนะครับ Blend แล้วก็ Make รอสักครู่ โอเค เห็นไหมมันก็จะเป็นเงาสีแดงอ่าพุ่งลงไป ข้างล่างนะครับ โดยที่ถ้าเราจะแก้ไข เงาสีสีของเงาเนี่ยเราจะทำยังไง ง่ายๆครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปอ่าจากนั้น โอเค เรามาเปลี่ยนสีมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนสีข้างล่างเป็นสีเหลืองอ่าให้มันเป็นเหมือน gradient นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกมันออกมา ช้านิดนึง โอเคได้แล้วมาแล้วนะครับ เป็นไงครับ อ่ามันก็เกิดอ่าเงาพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าเราจะแก้ไขเราก็สามารถเหมือนกับว่าถ้าเราจะให้มันลึกมันตื้นมันไปซ้ายไปขวาเราก็สามารถที่จะโยกย้ายมันได้ฮะ ย้ายมาขวา แบบนี้หรือ ขึ้น อ่าเราต้องการให้มันไปแค่เงานะครับในส่วนของเงาเราก็ลากมันอ่าสมมุติว่าให้มันไปอยู่ข้างล่างตัวใหญ่ อ่านิดนึงนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าย่อมันดูย่อมันลง เรียบร้อยนะครับเพื่อนจากนั้นเราสามารถที่จะนำไปตกแต่ง อ่าทำปก หรือว่าสร้าง เทคตัวหนังสือทำโปสเตอร์อะไรต่างๆนี้ได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะเพื่อน โดยการที่เราจะทำหรือทำในโปรแกรม Photoshop หรือว่าทำใน Illust ก็ได้นะครับอ่าโอเคไหมครับ ทำตามได้ใช่ไหมครับอ่านะครับง่ายๆแบบนี้เพื่อนทำได้นะครับ เพราะว่าเป็นกราฟิกแบบบ้านๆ advance เราไม่เอานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับกดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวใดนั้นนะฮะติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย